إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وأوثق العرى كلمة التقوى وخير الملل ملة إبراهيم وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ศรัทธาชนที่รักยิ่งทั้งหลาย ในวันนี้นะครับก็อยากจะมาคุยกับพี่น้องถึงสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเรา สิ่งที่มีความหมายมากที่สุดมากที่สุดในชีวิตของเรา และก็สิ่งที่เราหวังว่าเรานั้นจะอยู่กับมันไปจนกระทั่งว่าเรานั้นกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีอะไรและไม่มีเนียมัตใดๆแล้วที่จะประเสริฐยิ่งไปกว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นได้มีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มีเงินทองเท่าไหร่นั้นก็ยังไม่สามารถจะเทียบได้กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทันทีที่เรามีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น โอกาสได้เข้าสวรรค์นั้นได้เปิดให้แก่เราแล้ว ทันทีที่เรากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นครั้งแรก บาปต่างๆที่เราทำมาทั้งหมดนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบล้างให้หมดเลย และก็ด้วยกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละที่จะทำให้น้ำหนักบนตาชั่งความดีของเรานั้นมันจะหนักยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งหมด พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นประกอบด้วยกับอักษรสามอักษรด้วยกัน คือคำว่าอะลิฟลามแล้วก็ฮา คำว่าอัลลอฮ์ ก็ประกอบด้วยกับอะลิฟลามลามฮาสามอักษรเหมือนกัน คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็มาจากสามอักษรนี่แหละ กลายเป็นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์นั้นจะต้องเป็นองค์แรกที่เราคิดถึงเวลาที่เราตื่นขึ้นมาและจะต้องเป็นองค์สุดท้ายที่เรานึกถึงก่อนที่เรานั้นจะหลับไป และเราก็จะระหว่างที่เราตื่นอยู่นั้นเราก็จะพยายามรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาพี่น้องครับเวลาที่เราละหมาด อัลลอฮ์ตะอาลาก็ฝึกเราให้เคยชินกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา เราจะเห็นว่าสิ่งแรกที่เรากล่าว ตอนที่เราเริ่มต้นละหมาดก็คือพระนามของอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์คือพระนามแรกที่เรากล่าวถึง แล้วสิ่งสุดท้ายที่เรากล่าวถึงในละหมาดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัลลอฮ์พระนามของอัลลอฮ์เหมือนกัน แล้วก็ในระหว่างนั้นเราก็จะมีการกล่าวอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ด้วย เวลาที่เราไปดูการอาซาน เราก็จะพบว่าการอาซานเริ่มต้นด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์เช่นกันอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร เริ่มต้นด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ แล้วก็สิ้นสุดด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องครับชีวิตของเรานั้นจะต้องวนเวียนอยู่กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตั้งแต่เกิดไปจนถึงตายตั้งแต่ตื่นไปจนถึงตอนนอนไปจนกว่าเรานั้นจะกลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาและต้องรักษาไว้ให้ได้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะเป็นคำสุดท้ายในชีวิตของเราดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราว่ามันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลัลญันนะห์ ใครก็ตามที่คำพูดสุดท้ายของเขา คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนที่เขาจะกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับ เขานั้นจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้บอกกับเราในหะดีษบทหนึ่ง เอาไว้ว่าอินนัลลอฮะซะยุคอลลิซุรจุลันมินอุมมะตีอะลารุอูซิลคอลาอิกยอมัลกิยามะห์ อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงช่วยเหลือบ่าวคนหนึ่งของพระองค์ให้รอดพ้นในวันกิยามะห์ ต่อหน้าบรรดามัคลุกทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งคนคนนี้ อัลลอฮฺตะอาลานะฟะยันชุรุอะลัยฮิติสอะตันวะติสอีนะซิจิลลัน อัลลอฮฺตะอาลาเอาเอาบันทึก ซึ่งมันมีแต่บันทึกความชั่วทั้งนั้นเลยเก้าสิบเก้าบันทึกด้วยกัน คนคนนี้ทำความชั่วมาอย่างมากมาย เท่ากับเก้าสิบเก้าบันทึก วะกุลลุซิจิลลินมิสลุมัดดิลบัศรแต่ละบันทึก เวลาคลี่ออกมามันยาวสุดสายตาเลยความชั่วทั้งนั้นเลย ซุมมะยะกูลุอะตุงกิรุมินฮาซาชัยอันอัลลอฮ์ถามว่ามีอันไหนไหมที่เจ้าปฏิเสธว่าเจ้าไม่ได้ทำมีไหม อะซอละมะกะกะตะบะตีอัลฮาฟิซูนบรรดาผู้ที่มาลาอิกะฮ์ของฉันที่จดบันทึก ผู้ที่ดูแลบันทึกอันเนี้ยเขาซอเลมอะไรเจ้าบ้างหรือเปล่า ฟอยากูลูเขาก็กล่าวว่าลายาร็อบบี ไม่ได้มีการอาธรรมใดๆเลยทุกอย่างเป็นไปตามนั้นเลยโอ้พระบิดาของฉัน ฟอยากูลูอัฟละกะอุซรุนอัลลอฮ์ถามต่อไปว่าแล้วเจ้ามีข้อแก้ตัวใดๆบ้างไหม กับสิ่งที่เจ้าทำมาทั้งหมดเนี่ยบาปมากมายเหลือเกิน ฟอยากูลูยาลายาร็อบเขาก็กล่าวว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยพระผู้อภิบาลของฉัน ฟอยากูลูบะลาอินนะละกะอินดะนะฮะซะนะตัน อัลลอฮ์บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เจ้านั้นยังมีอีกหนึ่งความดีหน้าที่ของเราอยู่ ฟะอินนะฮูลาซุลมะอะลัยกัลยอมเพราะว่าในวันนี้จะไม่มีการอาธรรมใดๆต่อเจ้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ฟะตัครุจูบิตอกะตันมินฮา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูอับดุอับดุฮูวะรอซูลุหลังจากนั้นอัลลอฮ์เอาใบเล็กๆออกมาหนึ่งใบ แต่ใบใบนั้นมีคำว่าฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดเป็นบ่าวและก็เป็นศาสนทูตของพระองค์เป็นใบเล็กๆหนึ่งใบ ฟอยกูลุอุฮดุรวัซนะกะอัลลอฮ์ก็บอกว่างั้นมาดูน้ำหนักน้ำหนักของเจ้านะว่าเป็นยังไงฟอยกูลุเขาคนนั้นก็กล่าวว่ายาร็อบมาฮาซิฮิลบิตอกอมาฮาซิฮิซิจิลลาตใบเล็กๆใบเนี่ย มันจะไปสู้กับบันทึกที่ยาวเหยียดขนาดนั้นได้ยังไงล่ะ ฟะกอละอินนะกะลาตุซลัมอัลลอฮ์กล่าวว่าเจ้าจะไม่ถูกอาธรรมใดๆอย่างแน่นอน ฟะตูดะอุซิจิลลาตุฟีกัฟฟะตินบรรดาบันทึกทั้งหลายเก้าสิบเก้าบันทึกนั้นก็ถูกวางไว้ในตาชั่งข้างหนึ่ง วัลบิตอกอตุฟีกัฟฟะตินเอาบิตอกอใบเล็กๆใบนั้นวางไว้ในอีกตาชั่งหนึ่งฟะตอชะฟะตอชัตอัสซิจิลลาตุ วะซะกุลัตอัลบิตอกอ บรรดาบันทึกทั้งหลายมันก็ มันก็ลอยไปหมดกระจายไปหมดแล้วก็น้ำหนักมันลงมาที่ใบเล็กๆใบนี้แหละคือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่หากว่าเราสามารถกล่าวมาด้วยความสัตย์จริง เป็นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงไม่ใช่กล่าวไปโดยที่ไม่ได้นึกถึงความหมายกล่าวไปอย่างที่ไม่มีคุณภาพพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายมีหะดีษอีกบทหนึ่ง ท่านนบีได้เล่าถึงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านนบีมูซาได้กล่าวกับอัลลอฮ์ว่ายาร็อบบิอัลลิมนีชัยอันอัซกุรุกะบิฮิ วะอะดะอูกะบิฮิโอ้อัลลอฮ์อัลลอฮ์โอ้พระบิดาของฉันโปรดสอนฉันสักอย่างหนึ่งเถิด ฉันนั้นจะได้นำไปกล่าวซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงพระองค์เป็นประจำฉันจะได้นำไปกล่าวดุอาเวลาที่ฉันจะดุอาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันดุอาฉันจะกล่าวถึงคำคำนี้ด้วยอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ากอละกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เข้าไปด้วย ท่านนบีมูซาก็กล่าวว่ากอละยาร็อบบิกุลลุอิบาดุกะยะกูลุฮาซาท่านนบีมูซาบอกว่าบ่าวของพระองค์ทุกคนเนี่ยเขาก็กล่าวคำคำนี้เหมือนกันเลย อัลลอฮ์ก็กล่าวว่ากอละกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่ง ท่านนบีมูซาก็และท่านนบีก็กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ยาร็อบโอ้พระบิดาของฉันอินนามาอุรีดูชัยอันตะคุสซุนีบิฮีที่ฉันขอไปเนี่ยฉันอยากจะได้อะไรก็ตามที่มันพิเศษเป็นอภิสิทธิ์สำหรับฉัน ฉันจะได้เป็นฉันจะได้มีมีความพิเศษกว่าคนอื่นๆอยากจะได้พิเศษ อัลลอฮฺตะอาลาก็ก็บอกกับท่านนบีมูซาว่ายามูซาลาอันนัสสมาวาตุสซะบูวะอามิรุฮุนนะฆอยรีถ้ามาดแม้นว่าบรรดาชั้นฟ้าทั้งหมดทั้งเจ็ดชั้นแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในเจ็ดชั้นฟ้านั้นอื่นจากอัลลอฮ์ วัลอารดีนะซับแล้วก็แผ่นดินทั้งเจ็ดฟีกัฟฟีกัฟฟะตินอยู่บนตาชั่งข้างหนึ่งวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟีกัฟฟะตินแล้วลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่บนตาชั่งอีกข้างหนึ่ง มาลัดบิฮินนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะหนักกว่า จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลื่อนไปหมดเลยด้วยกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายเรานั้นถือว่าเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเลือกแล้วที่จะให้เป็นผู้ที่ได้รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลา เป็นผู้ที่ได้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หน้าที่ของเราก็คือจะต้องรักษาคำคำนี้ไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตของเรา หน้าที่ของเราจะต้องทำให้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นบางคนกล่าวไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆเลย แต่บางคนกล่าวไปแล้วน้ำหนักมากที่สุดบนตาชั่งของเขา มันเราจะทำให้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น เต็มบนตาชั่งของเราได้เราก็ต้องทำให้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเรานั้นเป็นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่มีคุณภาพที่มันครบเงื่อนไขของมัน ในวันนี้ก็อยากจะกล่าวถึงเงื่อนไขต่างๆของการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องครับในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีเงื่อนไขด้วยเช่นกัน เหมือนกับเวลาที่เราจะละหมาดถ้าเราละหมาดไม่ว่าเราจะตั้งใจดีแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ทำนะละหมาด ละหมาดก็ไม่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ตะอาลา นะละหมาดเราทำดีแค่ไหนแต่เราไม่ทำตามเงื่อนไข อัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่รับการทำนะละหมาดของเรา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายเช่นกันการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นถ้าหากว่าเราไปเอาคนคนหนึ่งมาแล้วก็ไปหลอกล่อเขาให้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไปนะถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวตามเราแต่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันก็ไม่เป็นประโยชน์ใดๆแก่คนคนนั้นเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะเป็นประโยชน์แก่เรานั้นจะมีเงื่อนไขทั้งหมดอยู่แปดรายการด้วยกัน วันนี้ก็อยากจะมาทบทวนกับพี่น้องเพราะเชื่อว่าพี่น้องเองก็คงจะได้เรียนได้ฟังเรื่องของเงื่อนไขของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาพอสมควรแล้ว แต่วันนี้อยากจะมากล่าวย้ำแบบสั้นๆกับพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่ง ประการที่หนึ่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นจะต้องเป็นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่มีคำว่าอัลอิลมูต้องรู้ต้องเข้าใจความหมาย กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยที่ไม่เข้าใจความหมายนั้นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่เป็นประโยชน์แก่เขาต้องรู้ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แปลว่าอะไร ลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้า อื่นใด อิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ตาลา ต้องรู้ว่ามันแปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วต้องเข้าใจว่าความหมายของมันก็แปลว่าเราต้องปฏิเสธ พระเจ้าอื่นทั้งหมดออกไปต้องปฏิเสธไม่เชื่อ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอีกแล้วนอกจากอัลลอฮ์ตาลาองค์เดียวเท่านั้นอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ถ้าเรามีข้อที่หนึ่งแล้วอัลฮัมดุลิลละห์มีแล้วหนึ่งข้อแต่ยังไม่พอ เพราะบางคนรู้บางคนสามารถอธิบายได้ว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของมุสลิมหมายถึงยังไงเขาอธิบายได้แต่เขาไม่ได้เชื่อ จะต้องมีข้อที่สองก็คือคำว่าอัลยากีน เขาจะต้องเชื่อมั่นตามความหมายจริงๆของคำคำนี้ด้วย ต้องเชื่อจริงๆ หลังจากที่รู้แล้วว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นเราต้องปฏิเสธพระเจ้าอื่น ไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกแล้วนอกจากอัลลอฮ์และเขาก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ เชื่อโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆ จะต้องไม่มีคำว่าเอ๊ะไม่แน่อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นไม่ได้ ต้องทิ้งออกไปจากหัวใจของเราอย่าให้มีเลย เหมือนกับคนในศาสนาอื่นบางศาสนาบางทีเขาใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ในอิสลามนั้นไม่มีก็คือไม่มี ไม่มีก็คือไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นไม่มีคลางแคลงไม่มีไม่มีเผื่อใดๆทั้งสิ้น ต้องเชื่อก็คือเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดไม่มีใครจะให้คุณให้โทษใดอีกแล้ว นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เมื่อรู้แล้วว่าแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรเมื่อเชื่อแล้วว่าเป็นไปตามนั้นก็ยังไม่พอจนกว่าเรานั้นจะต้องกอบูลต้องรับคำคำนี้เข้ามาโดยการที่เรากล่าวปฏิญาณ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ต่อให้เราเข้าใจความหมายต่อให้เราเชื่อมั่นแต่ถ้าเราไม่กล่าว ทั้งๆที่เรากล่าวได้นั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆเราจะต้องกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทันทีที่เรามีความเชื่อมั่นทันทีที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นโอกาสที่เราจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตะอาลามันเปิดให้เราแล้ว หลังจากที่เราได้มาได้มาสามข้อแล้วนะครับ รู้เชื่อมั่นและก็ รับเข้ามาโดยการกล่าวปฏิญาณตนยอมรับคำคำนี้ หลังจากนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายเมื่อเข้ามาสู่การเป็นมุสลิมแล้วเราจะต้องเชื่อ เราจะต้องยอมรับว่าหน้าที่ของเรานั้นเมื่อเรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เรายอมรับแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นนาย เราเป็นบ่าว เราเป็นทาสเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเราไม่ใช่คนที่มีอิสระทั้งหลาย ที่เขาจะคิดจะทำก็ได้จะไม่ทำก็ได้มีอารมณ์ก็ทำไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำไม่ได้ เราต้องยอมรับ อย่างจริงใจว่าตอนนี้ฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์สั่งฉันต้องทำ เราต้องมีอัลอินกียาดูปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์บอกว่าให้เราละหมาดเราก็ต้องยอมรับว่าการละหมาดเป็นฟัรดูที่ฉันจะต้องทำอัลลอฮ์สั่งให้เราทำอะไรต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำ เพราะว่าคือสิ่งที่มาจากนายของฉัน ข้อต่อมาครับหลังจากที่เราปฏิญาณตนยอมรับมาแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ตะอาลาเชื่อมั่นว่าเราต้องปฏิบัติตามพระองค์สิ่งที่เราทำทั้งหมดนี้มันจะต้องมาจากอัสซิดกู มาจากความจริงใจของเรา ไม่ใช่เป็นการเอาหน้าไม่ใช่เป็นการเป็นการทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรอดพ้นไป เป็นการกลับกรอกหน้าไหว้หลังหลอกหรือว่าสร้างภาพใดๆไม่ใช่อย่างนั้นเป็นความจริงที่มาจากหัวใจของเรา ไม่ได้มาไม่ได้กล่าวเพราะว่าฉันจะแต่งงานกับคนคนนี้ ถ้าหากว่าคนคนนี้ให้ฉันเป็นเป็นอะไรฉันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละให้เป็นมุสลิมฉันก็เป็นมุสลิมให้เป็นคริสต์ก็เป็นคริสต์เป็นอะไรก็ได้ที่สำคัญขอให้แต่งงานกับคนคนนี้อย่างนี้ไม่ได้ จนกว่าจะต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงและการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมาจากอีหม่านที่มาจากหัวใจของเขาเขามีความอัสซิดกูมีความจริงใจในการที่กล่าวคำคำนี้ออกมา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่ามามินอะฮัดินยัชฮัดอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ซิดกันมินกัลบิฮิอิลลาฮะรมะฮุลลอฮุอะลันนาร์ ไม่มีบ่าวคนใดที่กล่าวว่า ลาอิลาฮะที่ปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ด้วยความสัตย์จริงจากใจของเขา อิลลาฮะรมะฮุลลอฮุอะลันนาร์นอกจากอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้นรกนั้นเป็นที่ต้องห้ามสำหรับเขา เพราะฉะนั้นการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต้องกล่าวด้วยความจริงใจไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่สร้างภาพ และประการต่อมาจะต้องมีอัลอิคลาส จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา และก็ต้องพยายามขจัดสิ่งที่เป็นชีริกทั้งหลายให้ออกไปจากตัวของเราให้หมดชีริกใหญ่จะต้องเอาไปเอาออกไปให้หมดจากชีวิตของเราชีริกเล็กๆทั้งหลายเราก็ต้องพยายามเรียนรู้พยายามคุยเรื่องศาสนาฟังเรื่องศาสนาให้เราจะได้เข้าใจว่าชีริกเล็กมันมีอะไรบ้างพยายามขจัดมันออกไปจากชีวิตของเราให้ได้ ประการต่อมาก็คือเรานั้นจะต้องเชื่อมั่นว่า อัลลอฮฺตะอาลาเราจะต้องรักอัลลอฮ์มากกว่ารักสิ่งอื่น อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับเราไว้ในอัลกุรอานว่าวะมินันนาส มายัตตะคิดุมินดูนิลลาฮิอันดาดายุฮิบบูนะฮุมกะฮุบบิลลาห์ วัลลซีนะอามานูอะชัดดุฮุบบันลิลลาห์ ในบรรดามนุษย์นั้นมีผู้ที่เขายึดเอาสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เป็นเป็นภาคีมาเหมือนกับอัลลอฮ์ตะอาลาพวกเขาไปรักสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับที่รักอัลลอฮ์ตะอาลา แต่ว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นเขารักอัลลอฮ์ตะอาลามากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เชื่อมั่นว่าหัวใจของเราจะต้องรักอัลลอฮ์ตะอาลามากกว่ารักสิ่งอื่น และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไรก็ตาม ที่ เวลาที่สิ่งที่เรารักสองอย่างนี้มันมีการขัดแย้งกันอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งอย่างหนึ่ง คนที่เรารักสั่งอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องทำสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลา จะต้องเอาสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งนำหน้าอยู่เสมอ ถ้าเรารักพ่อแม่ของเรา เรารักอัลลอฮ์เรารักพ่อแม่ของเราถึงเวลาถ้าหากว่าพ่อแม่เรานั้น ใช้ให้เราไปทำในสิ่งที่มันเป็นฮารอม ใช้ให้เราไปซื้อเหล้าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเราทำไม่ได้เราต้องเลือกอัลลอฮ์ตาลาพูดกับพ่อแม่ดีๆว่าพ่อแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่ฉันทำอย่างอื่นได้ฉันไปซื้อยาให้ได้ฉันซื้อผลไม้ให้ได้ฉันพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แต่ฉันทำในสิ่งที่ฮารอมขัดกับอัลลอฮ์ตาลาไม่ได้เพราะหัวใจของฉันจะต้องรักอัลลอฮ์ตาลามากกว่ารักสิ่งอื่น เรามีความเชื่อมั่นว่าเราต้องรักอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งอื่น หลังจากนั้นเราต้องพยายามทำให้มันเป็นความจริงขึ้นมา ทำให้จนเหมือนกับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าซะลาซุนมันกุนนะฟีฮิวะจดะฮะลาวะตัลอีมาน สามประการที่มีหากว่ามีในผู้ใดเขาจะพบความหอมหวานของอีมาน ถ้าหากว่าเราอยากจะมีความสุขกับการเป็นมุสลิมมีความสุขกับการมีอีมานเข้าใจถึงความหอมหวานความสุขที่แท้จริงของอีมานหนึ่งในนั้นก็คืออายะกูนัลลอฮะวะรอซูละฮูอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมา จะอัลลอฮ์และรอซูลจะต้องเป็นที่รักสำหรับคนคนนั้นมากกว่าคนอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงถ้าหากว่ามีข้อนี้เนี่ยโอกาสที่เรานั้นจะได้รับความหอมหวานของอีหม่านก็จะเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน และพี่น้องประการสุดท้ายประการที่แปดก็คือว่าเรานั้นจะต้องปฏิเสธ สิ่งที่เป็นชีริกต่างๆสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับ Tawheed เราจะต้องปฏิเสธเราไม่เชื่อพระเจ้าองค์อื่นๆเป็นไปไม่ได้ว่าจะมีไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอีกแล้วที่จะมีฤทธิ์มีเดชที่จะทำร้ายที่จะให้ประโยชน์ ใดๆต่อฉันได้นอกจากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเท่านั้นแหละต้องปฏิเสธสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปให้หมด หนึ่งในการปฏิเสธก็คือหัวใจของเรานั้นเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาทำสิ่งเขาชีริกต่ออัลลอฮ์ตาลา เห็นคนอื่นเขาอิบาดะห์อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นอย่างน้อยหัวใจของเรานั้นจะต้องรู้สึกรู้สา รู้สึกว่ามันมันกำลังเกิดการเนรคุณต่ออัลลอฮ์ตาลาเกิดการชีริกต่ออัลลอฮ์ตาลาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกำลังซอเลมอัลลอฮ์ตาลาในหัวใจของเราจะต้องมี อย่างน้อยที่สุดมันจะต้องมีมันจะทำให้เรานั้นจะไม่อยากที่จะไปอยู่ในพิธีกรรมศาสนาของศาสนาอื่น ถ้าหากว่าเราไปอยู่ไปร่วมกับพิธีกรรมศาสนาอื่นน่าชื่นตาบานนั่นแสดงว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเรานั้นกำลังจะมีปัญหาหรือเปล่า พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายในยุคก่อนนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาทำลายคนกลุ่มหนึ่ง มาลาอิกะห์ดูคนกลุ่มนั้นแล้วเห็นว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนดีเนี่ย มาลาอิกะห์ก็บอกว่าโอ้อัลลอฮ์อินนะฟีฮารอจุลันซอลิฮันในคนในคนกลุ่มนั้นที่อัลลอฮ์ใช้ให้ทำลายน่ะมีคนคนหนึ่งเขาเป็นคนดีอยู่ สอบถามอัลลอฮ์ว่าจะให้ทำยังไงจะให้เอาตัวเขาออกมาก่อนไหมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าบิฮีฟับดะจงเริ่มเริ่มทำลายล้างตั้งแต่คนคนนั้นเป็นคนแรกเลย มาลาอิกะห์ก็ถามว่าฟะลีมะทำไมล่ะ อัลลอฮ์ก็บอกว่าลีอันนะวะจฮะฮูลัมยะกุนยะตะมะอัรอิซารออามุนกะรอนเพราะแม้กระทั่งสีหน้าของเขายังไม่เปลี่ยนเลยเวลาที่เขามองเห็นสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องยังยิ้มยังยิ้มเริงร่าอยู่กับสิ่งที่เขาทำทั้งๆที่ว่ามันเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ตะอาลา พี่น้องครับหนึ่งในนั้นที่อยากจะยกตัวอย่างที่ผ่านมาเช่นกัน นั่นก็คือในวันคริสต์มาสที่ผ่านมา มุสลิมบางคนอาจจะรู้สึกว่าการที่เราไปอวยพรต่อเขาเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาเป็นการสร้างไมตรีที่ดีต่อกันแต่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย ถ้าเราลองไปดูแค่อายะนี้อายะนี้นะครับสองอายะเนี่ยอยู่ในซูเราะห์มารยัมอายะที่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าตะกาดุสมาวาตุยะตะฟัตตรนะมินฮูชั้นฟ้าเนี่ยทั้งหลายแทบที่จะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง วะตันชักุลอารดูแผ่นดินแทบจะฉีกเป็นชิ้นๆวะตะคิรุลจิบาลุฮัดดาแล้วก็ภูเขาแทบที่จะ พังทลายลงมา อันดาวลิรเราะห์มานิวะลาดา กับการที่เขานั้นไปอ้างว่าอัลลอฮฺตะอาลามีลูกอยู่ พี่น้องครับอายะเนี่ยเป็นอายะที่บ่งบอกให้เรารู้ว่ามันแทบจะเกิดวันเกียรมะเลยนะ ชั้นฟ้าแทบจะพังเลยนะแผ่นดินแทบจะฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวต่างหากมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราต้องการสร้างไมตรี จุดยืนของเราต้องชัดเจนละกุ้มดีนุกุมถ้าเป็นเรื่องศาสนาถ้าไม่ใช่เรื่องศาสนาเราช่วยเหลือกันได้ไปมาหาสู่กันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาเราจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวและก็นี่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เราจะต้องปฏิเสธสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะจบคุตบะห์ในวันนี้นะครับอยากจะสรุปอีกสักครั้งหนึ่งเงื่อนไขของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการที่หนึ่งเราต้องรู้เข้าใจความหมายประการที่สองเราต้องเชื่อมั่นตามความหมายนั้นด้วย ประการที่สามยอมรับคำคำนี้กล่าวปฏิญาณลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการที่สี่ต้องเชื่อมั่นว่าเมื่อเราปฏิญาณแล้วเราต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์เราต้องละหมาดห้าเวลาเราต้องถือศีลอดอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์สั่งต้องทำอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ห้ามเราต้องทิ้ง ประการที่ห้า เราต้องกล่าวด้วยความจริงใจไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่สร้างภาพไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดไปวันๆแต่ว่าด้วยกับความจริงใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาและประการที่หก เราต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาทำอิบาดะห์เพื่อพระองค์พยายามขจัดสิ่งที่เป็นชีริกต่างๆออกไปให้หมดจากชีวิตของเราทั้งชีวิตทั้งชีริกใหญ่และก็ชีริกเล็กและเรานั้นจะต้องเชื่อมั่นว่าเราจะต้องรักอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งอื่นจะต้องไม่มีสิ่งอื่นที่เราจะรักมากไปกว่าอัลลอฮ์และประการสุดท้ายเราต้องปฏิเสธสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ที่ที่เป็นมดเท็จพระเจ้าอื่นทั้งหมดออกไปท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่ามันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะกะฟะรบิมายุอบัดุมินดูนิลลาห์ใครก็ตามที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และปฏิเสธ สิ่งอื่นที่ถูกบูชาอื่นทั้งหมด จากอัลลอฮ์ไปทั้งหมดฮารุมามาลุฮูวะดะมุฮูวะฮิซาบุฮูอะลัลลอฮ์ เลือดของเขานั้นเป็นที่ต้องห้ามทรัพย์สินของเขานั้นเป็นที่ต้องห้ามแต่การการการสอบสวนนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั่นหมายความว่าใครก็ตามที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแท้จริงเรามีหน้าที่จะต้องดูแลจะต้องปกป้องจะต้องให้ความช่วยเหลือและหะดีษสุดท้ายที่อยากจะฝากพี่น้องนะครับ ดูอาที่ดีที่สุด จะต้องเป็นดูอาที่มีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแน่นอนเพราะว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือคำที่ดีที่สุดและดูอาที่ดีที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือว่าวะมันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรฟีเยามินมิอะตะมัรเราะห์ใครก็ตามที่กล่าวดูอาบทนี้นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรกล่าวหนึ่งร้อยครั้งในหนึ่งวัน ก็เทียบเท่ากับว่ากานัตละฮูอิดลุอัชริริกอบินเหมือนกับว่าเขานั้นได้ทำการปล่อยทาสถึงสิบคนด้วยกัน เราสามารถได้ผลบุญเหมือนกับการปล่อยทาสทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งหลุดพ้นจากความเศร้าจากความทุกข์แสนสาหัสเราสามารถทำได้ถึงสิบคนด้วยกัน แล้วก็เราก็จะได้รับความดีถึงหนึ่งร้อยความดีแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะทวีคูณให้เราอีกแล้วก็ได้ลบล้างบาปอีกหนึ่งร้อยบาปและก็เราก็จะได้รับการปกป้อง จากการลุกลามของชัยฏอน ปกป้องจากไสยศาสตร์ปกป้องจากการที่ถูกอิจฉาต่างๆไปจนกระทั่งถึงตอนเย็นและไม่มีคนใดคนใดหรอกที่จะนำความดีได้มากเท่ากับที่เราทำนอกจากคนที่อ่านมากกว่าเราเท่านั้นอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม